เด้อ ศัตรูให้อันตราย
ครับ เดี๋ยวเราจะมีให้ผูกแขนด้านล่างนะครับ
อย่าเบียด
ผูกเป็น
ฝูง
ผู้ผูกก่อนนะครับ เราจะสถานที่ผูกด้านล่างให้บอกสู่ขวัญเสร็จก่อนนะครับ
ตู่ติว อย่าได้หัวท้ายหายของว่าสวงเว้น จังมันสมบัติล้นนั้นตั้งมูลมาก อย่าได้คิดอยากหายหลายล้นว่าสิ่งของ ให้มันน้องมาเพื่อมันไหลมานั่นนี่ เป็นเหตุเรื่องล้นคนได้ยองว่าทั่วไทย คิดอันใดให้เจ้าได้สมกับดังมโนหมาย เงินคำมีหลายดอกไก่คือกองล้าน ได้กินทานเหลือล้นมานี้สงและน้ำสวง สมประสงค์ละมาดแม่งมโนเจ้า ผู้สู่แนว มาเด้อขวัญหัวพร้อมหูตาเอ้ย คิ้วกองกอง ให้เจ้ามาอยู่ยืนยาวมันพันปีตั้งอยู่ อย่าได้โคลนกันให้ควรให้ลงเสีย ให้เจ้ามาอยู่สอนน้ำนอแนวคุณ อย่าได้ไปพ้นเสียแนวที่เป็นศาสตร์ อย่าได้ไปอยู่สอนแนวฟ้านั้นซอสูง ไก่สนเสียแนวคนตองพาไปอยู่ซ่อนแนวเสียนาคำ อย่าได้ไปอยู่กันเศร้าคนประเทศต่าง จังแม่นบุญบ่สร้างศีลจังบ่มี คนเฮาสู่มื้อนี้สมซื่นศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นนักสมซื่นซอยศีลซอยอยู่สู่วันละ นับแต่องค์พุทโธเจ้าสัพพัญญู แต่คราวก่อน เพิ่นนักสมซื่นสู่สมผู้ปฏิภาวนี้แล้ว มาอยากนับตั้งแต่ครั้งคราวก่อนโพธิสัตว์ ตัดกับองค์สัพพัญญูได้สอดธรรมเทไว มาได้ควรตีนพร้อมควรมือ นิ้วอ่อนๆ ให้มาสุบสอดหน้าก้อยกระจอก
ครับพี่น้อง
ว่าใส่
ที่ได้ผูกทุกคนครับ
จักยังบุญสู่
เพิ่นทำพิธีบายศรีทุกคนแล้วครับ
เหมือนรอ
เมื่อกี้
พ่อแม่เจ้าได้หิวให้
พ่อแม่คือนะครับ
ตายายเจ้าหิวหาทุกผู้ ฝูงพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วเพิ่นบ่สร้าง เพิ่นฮักแก่เจ้าได้ส่งจูบจอมกวนละ ให้เจ้าลีลาเดินด่วนมาอย่ารอช้า ให้เจ้าลีลาเข้ามาในทิ้งของเก่า ขวัญจะมาฮอดแล้ว เชิญพ่อแม่พี่น้องได้เชิญเข้า สู่นคร
แม่บ้านก็ต้อง ต้องมีแม่บ้านมา ทุกคน ผอ.อยู่นี่ครับ ผอ.สมบัติ
มีทั้งสอนล้นหนานาลีน้อยใหญ่ พากันไหลหลั่งเอาได้มาเต้าซื่นสุมมา มีทั้งสุมสะเหลาลาวายกาทั้งคู่ ที่สู่ขวัญนาคน้อยบักไส้ลานั้นผู้ดี พากันหาเอาหวีหาเอาจ้องของกินคู่สู่อย่าง หาเอามาเด้อยาข้างแนวอื่นพวกหมู่ควร ปั่นเป็นมวลเป็นฐาน ผสมกันมันจังแม่น หาเอามาอย่าแค้นได้หยอมวลพังมวล มื้อนี้ครบเครื่องถ้วนพวกเจ้าแต่งแปลงหา พวกเขามาคอยโดนเตือนขวัญบักไส้น้อย พากันก้อยใจตั้งฟังไปอย่าได้หวั่น เฮามาจากนั้นทั้งพวกอื่นเหียเอิ้น อย่าได้มีบาดเยิน เอิ้นเรียกเอาขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเด้อขวัญ มาอยู่คิงในเนี่ย ทั้งขวัญแท้และขวัญเสีย หมดเครือฮอดผ้านุ่ง ขวัญที่นอนหมอนมุ้งให้มาเข้าหานคิง ขวัญเจ้าเดิน ขวัญเจ้าพาย ขวัญเจ้าไกลย้ายย่าง ขวัญเจ้าย้ายย่างเข้า เขากว้างให้ล่วงมา ขวัญเจ้าสนละทายไหลมาหาพ่อแม่
มานะขวัญนะ
เท้าข้างอยู่ครึ่งทาง ขวัญเจ้าลงไปเล่นไปสารแจ่มหมู่ค้าง ขวัญเจ้าย่านหมู่ช้างเสียหายว่าอยู่ดอย ขวัญเจ้าย่านนกเขาฮ้องกึมกระทาขัน ขวัญเจ้านอนกลางไพร เต้ามาเด้อวันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเด้อ ขวัญเจ้าลงไปเล่นดงหลวงให้เจ้าล่วงมาเด้อ ขวัญเจ้าเข้าป่าไม้ดงกว้างให้ล่วงมา
มื้อนี้
ขวัญเจ้าไปนอนค้าง
คุณนายสิได้ไปไต่
กายมาสะเด้อลา ขวัญเจ้าไปนอนค้างกลางนา แก้มหมู่เกียด เจ้ามาเบียดข้างองค์ลำนอพญา พวกพ่อแม่เปิ้นน่ะแต่งไว้ท่า มีอยู่หลายประการ มีทั้งทานของกินดอกหมู่เงินคำแก้ว มีหลายแนวทั้งผ้าอาภร นผืนแผ่น มีทั้งแหวนใส่ก้อยกระจรตั้งนั่นคงคำมา เชิญเอาขวัญครูบาพิชาเจ้านี่นะมาสวมสอย สังวาลนอขาดเชียง มีทั้งผ้าสบายแผ่นพื้นแพตุ้มกู้สู่แนว ขวัญจะมาฮอดแล้วให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีให้ได้ฮอด ให้ได้สอดขึ้นฟ้าเมือหน้าสู่สวรรค์ อย่าได้ดันลงพื้นอเวจีนั้นหมอใหญ่ ขอเชิญเสียแก่นไทยขวัญเจ้า ให้ตาวมา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สาธุ ปิดไฟแล้วก็นั่นก็ผูกแขน <coughs> พอแต่บัวละบวนสมควรแล้ว สิสุควรให้หลานอ่อนสะก่อนแล้ว จังแม่นต่อแต่นี้ปางเฒ่าสิมีไฟ จังว่าสาธุเด้อ ข้าจักย่อมือไหว้ องค์พุทโธผู้ประเสริฐ กับทั้งพระกัสสปะโมคคัลลา สารีบุตร ทั้งพระอรหันต์ 500 มาพร้อมนั้นพร้อมกัน กับทั้งครุฑนาคน้ำในที่ของสมุทร ทั้งวิสวนพระนารายณ์ เทพดาองค์ลำ ข้าจะนำเอาน้ำวารินนั้นไหลหลั่ง มามีไฟแก่บ่าบ่าวเฒ่าให้หายฮ้อนว่าอยู่เย็นละ ว่าแล้วตักเอาน้ำกันทูมาเททอด ขอดใส่ขันดอกไม้เม็ดไฟให้ว่าแก่หลาน ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอตาขันเฒ่าได้ยืนยงคงแทน แสนพันปีอย่าได้ม้าง ให้ของสร้างสืบตระกูลนะ ให้ได้ของโรงเรียนสร้างนำกันให้มันฮุ่ง ให้มันสมมาตรมุ่งโดยดำดังคะนิง น้ำอันนี้บ่ได้หยุดอยู่นิ่ง ชื่อว่าอมฤต ฤทธิ์ไปตกใส่ไผ ขอให้มีเดโช ได้ปราบมารทางคาย อีกเม็ดหนึ่งมันนั้นตกไปกำเบี่ยงฝ่ายตะวันตก ให้พญานาคูผู้นาคเนาอยู่ในน้ำ ผู้เปิ้นครองเมือง ສ້າງບາດານພື້ນແຜ່ນ ແສນບໍ່ທຸກຍາກຮ້າຍ ສະບາຍບ້າງຢູ່ເຢັນລະ. ອີກເມັດໜຶ່ງມັນຍັງຕົກໄປກຳບູລະພາຕາວັນອອກ ໃຫ້ພະຍາຄຸດໄດ້ຄຸ້ມພູບບຳລຸງສຸກ ໃຫ້ສະໜຸກທາງກາຍ ໃຫ້ສະບາຍທາງໃຈ ຜ່ອງໃສຢູ່ໃນເນຍ ໃຫ້ມີສຸກເຫຼືອລົ້ນ ຝູງຄົນຢ່າມີທໍ້ ໃຫ້ມາຫໍນັ່ງຫຼິ້ນນຳເຈົ້າຜູ້ສູ່ແນວ. ອີກເມັດໜຶ່ງມັນຍັງຕົກໄປກຳ ທັກສິນນະຄອນໃຫຍ່ລາຊະສີຢູ່ເຝົ້າ ເປັນເຈົ້ານາງເມຍ ຂໍໃຫ້ທ່ານໄດ້ລູກລ້ຽງໃນອຸຄາສົງສານ ໃນວິມານຄວາມສຸກ ຂໍຢ່າມີເນລະທຸກ ກັນຢູ່ດີສະບາຍບ້າງ. ອີກເມັດໜຶ່ງມັນຍັງຕົກໄປກຳພາຍບົນແລະອາກາດ ໃຫ້ອິນທາທິລາດເຈົ້າຫຼິງຢ້ຽມວ່າພໍດູ ຂໍໃຫ້ທ່ານໄດ້ຮູ້ໃນສິ່ງອັນສັກສິດ ໃຫ້ເພິ່ນມີເນລະມິດນັ້ນສ່ອງລົງພາຍໃຕ້ ຂໍໃຫ້ທ້າວນີ້ໄດ້ເປັນໃຫຍ່ຢູ່ໃນປາງ ວິດໃສ່ນາງ ຂໍໃຫ້ນົງນາງຄານໄດ້ສາລືຖືຍ່ອງ ວິດໃສ່ເຄຫາຫ້ອງເຮືອນຊານບ້ານທີ່ ໃຫ້ເຈົ້າເປັນຄົນຮ່າງ ໃຫ້ເຈົ້າເປັນຄົນມີ ໃຫ້ເຈົ້າເປັນຄົນດີ ໃຫ້ເຈົ້າເປັນເສດຖີ ມີເງິນຄຳມາກລົ້ນຄົນໄດ້ງໍເງີດຫຼາ ເວດໃສ່ລຸງແລະປ້າ ພໍ່ແມ່ແລະອາວ ທັງຫົວເຂົ່າແລະຟັນຄອນ ໃຫ້ນຸ່ມຄືນສະເດີເຈົ້າ ວິດໃສ່ຜົມຄົນເຖົ້າ ໃຫ້ມີກີຈຸນຈໍ ຄືດັ່ງຊ່ອດອກໄມ້ກຳລັງຂຶ້ນດັ່ງຜູ້ສາວ ວິດໃສ່ຫົວເຖົ້າແລ້ວໃຫ້ດຳຄືນຄືເກົ່າ ວິດໃສ່ຜົມເກດເກົ້າໃຫ້ດຳຫຼ່ຽມວ່າດຳເທົາ ຄືດັ່ງໄຊສະກັນກາເກສາຢ່າໄດ້ຫງອກ ຜົມບໍ່ຄ້າງບໍ່ກຳດຳຫຼ່ຽມໃຫ້ນຸ່ມຄືນ ວາລະວິດລົງພື້ນບາດານເມືອງນາກ ຂໍໃຫ້ເທບພະແຜ່ນຫຼາຫຼິງຢ້ຽມວ່າພໍມອງ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມີຕັ້ງແຕ່ຄວາມສຸກ ອັນຕະລາຍໄພທຸກກະຢ່າມີມາໃກ້ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ບັນດານໃຫ້ຜູ້ສູ່ແນວ. ໂອ້ຍ ໜໍ ສາທຸ
ສາທຸ ສາທຸ
สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สาธุ
ครับ ขอบคุณพ่อพราหมณ์ ให้พ่อพราหมณ์ผูกก่อน
ผูกแขน
ผูกแขนพ่อใหญ่นำ เอ้า ผู้บวชเอาไปข้างล่างเลยลูก ไปข้างล่าง พี่น้องจะได้มาเข้าแถวผูกแขนข้างล่าง ตอนนี้พ่อพราหมณ์ดื่มน้ำจักหน่อยก่อน คอแห้ง เด้อ พ่อผูกแขนลูกหลาน ให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้า มีตำแหน่งสูงๆ ขึ้น ไปรับตำแหน่งใหม่ มีความสุขความเจริญ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ให้มาเขตบุรีรัมย์เฮา สมปรารถนา ครับ
ใส่ดอกไม้ดอกไม้พักนอนตีได้เงิน นอนตื่นมาจะได้แสนแสนขึ้นไปได้แก้วมณีโชติ โทษไทยอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียด ความขี้เกียจจังไรอย่ามาใกล้มาไกลเด้อลูกเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮง
คุณนายนำ คุณนาย ครับ เอา คุณนาย คุณนาย อันน้อง อันน้องสอนให้คุณนายนะ
กาแฟได้นะครับ กำนันได้ไหมครับ กาแฟ
ความขี้เกียจจังไรอย่ามาใกล้มาไกลเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ สาธุ เอาคุณนายไปนั่ง ไปนั่งคู่กันเลยครับ ไปป้อนอยู่ข้างล่างเลย
นั่งก่อน นั่งก่อน มันอยู่ลำมาดมันคือกันรุ่นกัน แต่ว่า 70,000 ตีเทิร์นแม่นอยู่ มันตีเป็นสี่ ให้ตีของเฮาเท่าไหร่ เฮาตีให้มันตีให้สามสี่ มันนี่เจ็ด กันมาตีให้เฮาสามมันตีมันเฮาแบบปล่อยเลยนะ ตีให้สี่จังซี่ ของผมกับพ่อก็
ครับผม พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านดร.วิชาติ ปุยสูงเนิน ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 นะครับ ได้กล่าวขอบคุณคณะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมให้กำลังใจในวันนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เจ้าวาดวัดโพสามัคคี เจ้าวาดวัดโพสี ท่าน กำนันหมูกันลีโสดนะครับ ท่านคุณพ่อเกษมสกิดขวานะครับคุณพ่อเสงี่ยมชนพิมาย นะครับท่าน ผู้ใหญ่ อุทัยสกิดขวา ท่านผู้ใหญ่ดารุณีเกาะโค้งนะครับ คุณลุงพงษ์โพภักดีจากบ้านโคกลางนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านโพสี บ้านโพพัฒนาบ้านโพทองแล้วก็บ้านโคกกลางสมค่าหนองว่าประชาสรรค์ นะครับก็ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เนื่องด้วยจากว่าผมได้รับคำสั่งเมื่อคืนก่อนนะครับ ให้เลือกเขาเลือกไปทั้งหมด75 คน 75 คนนะครับผมเป็นคนที่ 68 ลำดับที่ 1 เลือกไปผมก็ขีดออกเลือกไปก็ขีดออกใครไม่เลือกสละสิทธิ์กลางอากาศเลยนะครับก็เลือกเลือกเลือกกดดันเลือกไม่นานครับเลือกแป๊บเดียวนะครับ ก็เลือกที่นราธิวาสเขต 1เพราะว่า อยู่ห่างจากสนามบินนราธิวาสประมาณ10 กว่ากิโลนะครับถ้าผมเลือกยะลา ผมก็ต้องตีรถจากยะลามาที่สงขลาหาดใหญ่ประมาณ200 กิโลถึงจะนั่งเครื่องมาลงดอนเมืองได้นะครับ ครับตลอดระยะเวลาที่อยู่ โรงเรียนบ้านโพธิ์ทอง3 ปี 7 เดือนนะครับ ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะว่า ผมจบที่ชุมชนบ้านโคกลางไปเรียนต่อที่หนองหงส์พิทยาคมปั่นจักรยานไปเรียนไปกลับนะครับ ช่วงปี 2533 ปี 2534 คุณพ่อเสียผมย้ายมาเรียนที่ ห้วยแถลงวิทยาคมนะครับ แล้วก็ไปเรียนที่ หนองกี่วิทยาคม ปี 2538 คุณแม่มาเสียนะครับแล้วก็ไปเรียนที่ ราชภัฏบุรีรัมย์ นะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่โคราชนะครับตอนผมบรรจุผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโรงเรียนบ้านโพธิ์ทองทุกวัน ผมคิดในใจว่าครั้งหนึ่ง ผมอยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่า ก็ พูดไม่ออกนะครับว่า ครับ ก็ดีใจนะครับดีใจนะครับ ก็ ตลอดระยะเวลาอยู่นี้นะครับก็มี พี่น้องสามโพนะครับ ให้ กำลังใจผมตลอดเวลานะครับแล้วก็ ชาวบ้านโคกลางนะครับ ลำพังแล้ว ผมทำคนเดียวไม่ได้นะครับ การมาเป็นผู้บริหารนะครับก็คือ หาคนมาช่วยทำในสิ่งที่คนเดียวทำเองไม่ได้มีหลักแค่นี้ครับผมทำคนเดียวไม่ได้จะทำยังไงให้คนมาช่วยทำงานสำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่า ตลอดระยะเวลา อยู่ที่นี่3 ปี 7 เดือน ให้ความร่วมมือตั้งแต่ผมมาวันแรกผมจำได้นะครับ ผู้ใหญ่อุทัย โรงเรียนไม่มีเครื่องดนตรี พอเอาไหม เอามาเลยผมมาบรรจุวันแรกวันหลังเอามาให้เลย 30,000 กว่าบาทนะครับเด็กโรงเรียนบ้านทองได้เล่นวงดุริยางค์นะครับแล้วก็ท่านกำนันผมอยากย้ายต้นโกเอาแมคโครมาเลย เอาแมคโครมาขุดให้ แล้วก็ท่านอดีตผู้ใหญ่บุญชนะคำด้วนนะครับ ผมจะทำพระป่าผมจะทำงานกีฬาทำสนามเด็กเล่นให้เด็กเอาเลยนะครับเราร่วมกันโดยลำพังแล้วทำคนเดียวก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ผมจะไปรับคำสั่งที่ สำนักงานเขตวันพรุ่งนี้นะครับวันที่31วันที่1ตำแหน่งผมอยู่ที่นู่นแล้วอยู่ที่นราธิวาสเขต1นะครับไม่อยู่ที่นี่ผมก็จะเดินทางไปนะครับขับรถไปประมาณ4 วัน 3 วัน 4 วันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปกับภรรยานะครับ แล้วก็อยู่ที่นู่นผมเข้าสำนักงานเขตโทรไปรายงานหัวหน้าแล้ว ผมก็จะเข้าไปวันที่4นะครับ ทางแม่บ้านก็จะนั่งเครื่องบินกลับ นั่งจากนราธิวาสนั่งกลับถ้ามีอะไรนะครับพี่น้องสามโพพี่น้องชุมชนวัด โคกลางสัมค่าหนองว่าประชาสรรค์เนี่ย บอกส่งข่าวด้วยนะครับ ช่วยเต็มที่ถ้า ความสามารถ จะไปไหนก็ตาม ก็ต้องกลับมาที่บ้านเกิด มาบ้านเกิดมาต้นกำเนิดเราอยู่ที่ไหนไม่เคยลืมบ้านเกิดนะครับ ผมไปอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา3 ปี ผมไปกลับทุกสัปดาห์นะครับไปกลับทุกสัปดาห์บางวันไปเช้าเย็นกลับ340 กิโลไปตอนเช้าตอนเย็นผมกลับมาเพราะว่าต้องมาทำภารกิจที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป้าว่าก็จะเดินนั่งเครื่องมาทุกเดือนนะครับนั่งเครื่องมานะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่า คุณลุงคุณป้าคุณน้านะครับวันนี้ มาให้กำลังใจนะครับก็ ถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะไปอยู่ที่โรงเรียนไหนอยู่ที่สำนักงานเขตไหนสิ่งที่สำคัญก็คือ ในเรื่อง คุณภาพของเด็กนักเรียนผมมาอยู่ที่นี่รัก เด็กนักเรียนเหมือนลูกนะครับ
นึกว่าเพิ่นสั่งตัด
ตอนเที่ยงก็ถามว่าทานข้าวกับอะไรนะครับกลับไปบ้าน มีการบ้านไหมเด็กนักเรียนผมไปจับขี้แขนมียุงกัดไหมผมไปห้องอนุบาล จับดูที่แขนว่ามียุงกัดไหมถ้ามียุงกัดก็ต้องบอกคุณครูอันนี้คือตลอดระยะเวลาที่รับราชการมาตอนนี้ก็ประมาณ ก็20 ปีนะครับผมเกษียณปี 2581 อีก 13 ปี ผมก็จะต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับถึงแม้ว่าจะตำแหน่งอยู่ที่นู่น ก็จะย้ายกลับมาพัฒนา
นี่เดี๋ยวนี้มัน
ถ้ามีข่าวอะไรก็ส่งข่าวทางโทรศัพท์ตอนนี้มันง่ายก็จะช่วยเต็มที่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
คันเรียนมันไปไว คันบ่อัน นั่นน่ะ เขียนรายงานผ่านน่ะมันไปไวบ่คือแต่ก่อน
หลังจากที่
นี่
ผูกข้อต่อแขนเสร็จแล้วนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับรับประทานอาหาร พร้อมกันนะครับอิ่มหนำนะครับแล้วก็ในช่วง 11:30 น.นะครับก็มีทางอย่างที่พิธีกรนะครับได้เกริ่นนำทางวันนี้ท่านรองปิยนุช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านเคยอยู่ภาคใต้นะครับท่านมาให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
เสร็จสิ้นจากนี้ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมาผูกข้อต่อแขนกับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต1นะครับ ท่านรองอภิชาติ พุยสูงเนิน ครับก็ กราบนมัสการนะครับพระครูโพธิยาภิรมย์นะครับเจ้าอาวาสวัด โพ
อ่ะ
สามัคคีนะครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่ทราบว่ารถเก๋งสีขาวที่จอดบริเวณหน้าอาคารเรียนเป็นของท่านใดคะกรุณา เลื่อนรถด้วยนะคะ พอดี เก้าอี้โต๊ะจีนจะลงตรงบริเวณนั้นค่ะ ขอความกรุณาด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกคันนึงค่ะ น่าจะเป็น
นั่น
รถของ
นั่นที่สอง วันที่สาม
ครับ ครับผมก็ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญกำนันหนูกันนะครับกำนันตำบลห้วยหินนะครับ
ยัง ฮะ อันนี้วิดีโอไทยกดไปได้ไปแชทได้
ครับก็ นะครับ
เออไปเลย
ครับเรียนเชิญเลยครับท่านผู้นำท่าน อุทัยสกิดขวา ท่านผู้ใหญ่หมู่11นะครับท่านสท.ป่าบกอโค้ง ท่านอดีต ผู้ใหญ่บ้านท่านบุญชนะคำด้วงนะครับท่านผู้ใหญ่ดรุณีก่อโค้งนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่17นะครับท่านผู้ช่วยท่านสท.นะครับ
คือบ่บอกวัดว่า
ท่าน เป็นกำลังหลักของ โพธิ์ทองนะครับ ในการประสานงานต่างๆนะครับจะไม่ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยได้ก็เกิดจากท่านผู้นำท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ทีมงานโรงเรียนวัดโพธิ์ทองนะครับ
ทีมงานเข้มแข็งค่ะ ผู้นำชุมชนเข้มแข็งนะคะ ที่โรงเรียนบ้านโพธิ์ทองของเรานะคะได้รับความอนุเคราะห์นะคะ
เข้าแถวเข้าแถว
จากท่านผู้นำชุมชนทั้ง3หมู่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยท่านสทนะคะ แล้วก็ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ท่านคณะที่ปรึกษาของโรงเรียนบ้านโพธิ์ทอง รวมไปถึงท่านผู้ปกครอง ทั้ง3โพของเรานะคะ ทุกท่านก็จะให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆนะคะ ท่านก็จะให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีเสมอมานะคะ และในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่
ไม่
ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านดร.อภิชาติคุยสูงเนินนะคะเนื่องในโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่นะคะตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต1ในวันนี้ด้วยค่ะ
ว่าอีกเจ้า อีเกต โอแขนอีกนะเอาอีกได้เท่านี้
ครับก็เรียนเชิญคณะท่านผู้ปกครองนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องก็ตามลำดับเลยนะครับ สะดวกมาก่อนมาได้เลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้โสก่อนนะครับ ท่าน
ต่อแถวต่อแถวบนตั้งหลังตั้งหลัง
เสร็จสิ้นจากตรงนี้นะครับ ก็เรียนเชิญรับประทานอาหารร่วมกัน นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เราทานวันนี้เรามีอะไรบ้างครับคุณครูจิรภา
วันนี้เรามีเมนูขนมจีน